สิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับระดับคาเฟอีนในกาแฟ เมล็ดกาแฟมีสามประเภทหลักนะครับก็คือมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม ข้อแตกต่างในแต่ละประเภทในระดับการคั่วนะครับก็จะให้คาเฟอีนที่ไม่เท่ากันหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าคาเฟอีนของการคั่วเข้มเนี่ย จะมีปริมาตรคาเฟอีนที่มากกว่าคาเฟอีนใน กาแฟประเภทคั่วอ่อนแต่จริงๆแล้วคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟคั่วอ่อน มีมากกว่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟประเภทคั่วอ่อนนะครับในการคั่วอ่อนเราจะใช้ระดับการคั่วที่สุกพอดี นะครับ ก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวและคาเฟอีนยังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมากที่สุด ยิ่งพอเราคั่วเป็นกลาง คาเฟอีนก็จะยิ่งลดลงพอคั่วเป็นเข้มมันก็จะได้แต่กลิ่นและรสสัมผัสที่ เข้มขึ้น dark ขึ้นช็อกโกแลตขึ้นแต่คาเฟอีนก็ลดลงไปตามจำนวนของ ระดับการคั่วหรืออุณหภูมิของการคั่วในแต่ละประเภทด้วย ครับผมกาแฟคั่วเข้มนะครับจะมีคาเฟอีนที่น้อยที่สุดแต่สิ่งที่กาแฟคั่วเข้มได้ก็คือว่ากลิ่นรสสัมผัสที่ชัดขึ้นคนที่ดื่มกาแฟแต่ละ ท่านนะครับก็จะชอบไม่เหมือนกันแล้วกาแฟแต่ละประเภทเนี่ยเหมาะกับการดื่มแบบไหนนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าในแต่ละท่านเนี่ยชอบกาแฟไม่เหมือนกันบางคนชอบเปรี้ยวมาก ชอบเปรี้ยวปลายหรือว่าไม่ชอบเปรี้ยวเลยนะครับ ซึ่ง คนที่ชอบเปรี้ยวมากก็จะเป็น กาแฟคั่วอ่อนนะครับ ชอบเปรี้ยวปลายๆก็จะเป็นกาแฟคั่วกลางแล้วก็บางคนไม่ชอบเปรี้ยวเลยก็แนะนำเป็นกาแฟที่ เป็นระดับ dark หรือระดับเข้มที่สุดนะครับแต่ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าเข้มจนแตะระดับของถ่านหินซึ่งบางทีการเข้มแบบนั้นเนี่ยจะเราสังเกตได้ง่ายว่าจะมีน้ำมันเยอะมากจนเกินไปนะครับ ส่วนกาแฟที่เหมาะสำหรับ การคั่วแต่ละระดับผมก็จะแนะนำง่ายๆเลยนะครับว่า อเมริกาโน่เนี่ยเป็นกาแฟที่ไม่ผสมนมครับซึ่งกาแฟดำ เราก็ ไม่จำเป็น ต้องให้กาแฟที่เข้มจนเกินไปก็คืออาจจะติดเปรี้ยวหน่อยหรือบางคนก็จะอาจจะเป็นกาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วกลางพอนะครับส่วนกาแฟคั่วเข้มข้อดีของเขาคืออะไรนะครับถ้าบางคนชอบกินเข้มก็สามารถดื่มเป็นเมนูอเมริกาโน่ได้หรือ บางคน เขาก็จะนิยมเอาไปดื่มกับกาแฟที่ผสมนมได้ทุกตัวเลยครับผมก็จะมี ลาเต้คาปูชิโน่ แล้วก็ iced coffee นะครับทั้งสามตัวเนี่ยสามารถดื่มได้เป็นปกติเลยก็คือเป็นกาแฟที่ผสมนมด้วยเพราะความเข้มของกาแฟเนี่ยมีปริมาตรที่มันมากพอในการที่พอไปโดนนมโดนน้ำเชื่อมเจือจางลงไปเนี่ยก็จะทำให้ ดื่มได้ง่ายขึ้นหรือบางคนจะชอบดื่มเข้มจริงๆก็ไม่ต้องผสมนมเลยก็ได้นะครับในแต่กาแฟแต่ละประเภทในระดับการคั่วเนี่ยก็มีความ ดีหรือไม่ดีแตกต่างกันออกไปครับ ขอบคุณครับ